สวัสดีค่ะ พบกับกกอกสเตชันอีกครั้งนะคะ อยู่นะคะพี่นี่บอกว่ามาดูบ้านฉันหน่อย ฉันอยู่ไม่ได้แล้วแกบอกอย่างนี้ ไม่รู้เป็นอะไร สิ้นเดือนนี้แกจะย้ายออกแล้วมาดูนะคะ สภาพวันนี้ เมื่อคืนมีฝนตกสงสัยจะเกี่ยวกับเรื่องฝนตกแน่ๆเลย
ฝนตก แล้วฉันกลัวน้ำมา
อืม โอ้อ๋อ
สูงสูงเลย
โอ้ฝาบ้าน ฝาบ้านเปียกน้ำ
ฝาบ้านก็เปียกน้ำแล้วฉันก็
เออ
เป็นอะไรบ้านยายเป็นอะไรอีก
ฝาบ้านข้าว
ได้ข่าวว่า พี่อันนี้จะไปไหน
ข้าวของ
จะย้ายไปอยู่ด้านหลัง
โอ้เลอ
มันเป็นอะไรอ๋อมันเปียกเหรอ
เพราะว่า
เนื่องจาก
ฝนมันสาด
น้ำมันมาน้ำหลาก เวลาฝนตกมันหนีไม่ทัน
โอ้ โอ้
นั่นนะต้องหอบของขึ้น
เปียกครึ่งหนึ่ง
โอ้มัน
ของต้องไป
ที่สูงเลย
รั่ว
คืออะไรมันสาด
ของต้องไปอยู่รวมกัน
เออ ฝนสาดพี่เขานะครับพี่เขาอยู่ไม่ได้
มันสาด
ฝนก็สาดทั่วเต็มเลยข้าวของต้องกองกันอยู่กระจอก
ใช่
แล้วแล้วด้านหลังจะไปอยู่ตรงไหนมันจะไม่สาดเหมือนกันเหรอ
จะย้ายจะย้ายไปอยู่ด้านหลัง
ย้ายไปอยู่ด้านหลังทำกระต๊อบ
เอา นอกจากสาดแล้วมีรั่วไหมคะ
อยู่กระต๊อบ
รั่วด้วย
หลังไหนบ้านพ่อลี่นะ
ตอนนี้อ่ะตอนนี้คือกะละมังรองน้ำนะคะกะละมังไม่ใช่กะละมังแช่ผ้านะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
แช่ผ้าไว้ไม่ให้มันกระเด็นใช่ไหม
ใช่
ก็เลยก็เลยจะย้ายออกใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อืม
ทางโน้นก็ลอง
ย้ายออกชั่วคราว หรือยังไง
ตลอดชีวิตนะ
โอ้ทางนี้ก็เปียกค่ะ
โอ้ ตลอดไปเลยเนาะ
ทางบ้านลุงจิมก็เปียก
ตลอด เปียกนะคะเปียกค่ะ
ฝาบ้านเปียกสาดหมดเลย นะคะอ่ะ
นั่นแหละ ถ้ามาหนักๆนี่นะ
ด้าน ด้านแม่คำใสก็เปียกเหรอ
ไม่เปียกอยู่ได้แค่นั้นแหละ
อยู่ได้แค่ที่เห็นนะคะ
ใช่
ข้าวของที่กองไว้คือตรงนั้นไม่เปียก
ไม่เปียกก็คือกระจุกกันไว้งั้น
แล้ว กระจุกก็กองรวมกันไว้
ใส่กองรวมกันไว้
ด้านนี้ก็ไม่เปียกตรงนี้ไงที่พี่ตุ๊กตาเขานั่นน้ำ ที่รองน้ำอยู่
นี่มันก็จะสาดลงใช่ไหมมันสาดลงก็จะน้ำมันก็จะไหล
อ่า
อืม
ทางนี้ก็จะไหล
ครับ
มันก็ต้องหนีขึ้นที่สูงทีนี้
อืม
อ่า
โอ้ถ้าเป็นอุดรอุบลอะไรที่น้ำท่วมนี่ก็พอว่าเนาะอันนี้มุกดาหารเนี่ย
ค่ะ ตั้งแต่พี่มาอยู่ พี่มาอยู่ถึงกี่เดือนแล้ว
ตรงไหน
พี่มาอยู่บ้านหลังนี้ได้กี่เดือนแล้ว
ได้กี่เดือน
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนเนาะ
อ๋อยังไม่ถึงเดือน
อืม ยังไม่ถึงเดือน
อืม แต่ว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
สิ้นเดือนนี้ก็จะออกแล้ว
จะออกแล้วไม่ไหว
ค่ะ
มันได้หอบอยู่เรื่อย
ค่ะ ไม่ได้มีปัญหากับบ้านนะคะ
ไม่ได้มีปัญหากับบ้าน
ไม่ <laughs> มีปัญหากับเจ้าของบ้าน
ไม่มี มีปัญหากับฝน
<laughs> มีปัญหากับฝนค่ะ
โอ้ย
อืม
มีปัญหากับฝน
ยูทูบเบอร์มีปัญหา มีปัญหากับฝนค่ะ
มีปัญหากับฝนเมื่อคืนนี้
อืม
อยู่ไม่ได้เนาะ
นอน ฝนตกแรงๆตกใจตื่นเอ้า รีบลุก
อืม
รีบลุกมาเก็บผ้า
อืม
เมื่อคืนนี้ได้นอนไหมพี่
นอนตอนตีสองกว่า
โอ
อื้ ม
ถึงว่าพี่มายืนหลับอยู่ ก็เลยบอกว่าพี่ฮันนี่ไปนอนหลับได้แล้ว
<laughs>
น่าเห็นใจนะครับสำหรับคนที่อยู่ บ้านพักที่ อาจจะไม่มั่นคงเนาะเพราะมันเป็นบ้านที่แบบเขาทำมาเพื่อที่จะ
ใช่
เดิมๆแล้วเขาทำมาเพื่อที่จะใช้เป็นที่ที่ขายของเนาะ แล้วต่อมาก็มาทำเป็นบ้านพักอาศัยอยู่
ใช่
ก็เลย ตอนนั้นตอนนั้นมันยังไม่มีฝนมันก็เลยยังไม่รู้ว่ารั่วอะไรตรงไหน
ใช่
ตอนนี้มันมีฝนแล้วก็ทำให้รั่ว
ถ้าฝนตกมากกว่านี้ล่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกมากกว่านี้ฤดูฝนที่มันเอ่อถุนฝนเยอะๆอ่ะ
อืม
อืม
ฝนแรงๆเนาะ
ฝนแรงๆอ่ะที่ว่าลมมาด้วยฝนมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งมีปัญหา
อืม ค่ะ
ก็จะอยู่
ใช่ปะล่ะ
ค่ะ
ไม่ได้
นั่นแหละ
ห้องน้ำก็ไกลเนาะห้องน้ำก็ไม่มีในตัว
อ่า
และตอนพี่ไปอยู่
ย่านะอืม
มีวิธีเดียวที่พี่จะอยู่ได้ก็ต้องไปหาเช่าบ้านอยู่
ไม่
บ้านดีๆ
ไม่
พี่เขามีวิธีแก้แล้ว ลูกหลานจะมาสร้างบ้านให้
เอาแต่แค่มาตั้ง
อยู่ข้าง
สร้างสร้างกระต๊อบไปเลย
ถัดพี่บ่าวบ่าวหอมสุริยันนั่น
อ่าสร้าง
พี่จะไปไปตั้งหมู่บ้านใหม่กับพี่บ่าวหอมสุริยัน
ถูกต้อง
นั่น อยู่ใกล้ๆกันกับพี่บ่าวหอมเนาะอืม
ทำอย่างนั้น เออนั่นแหละ อยู่ไหนก็ไม่ดีอยู่ไหนก็ไม่ดีไปอยู่ชาวอยู่ใกล้ชาวบ้าน อีกสักหน่อยตัวเองก็ อุ้ยมันก็นอกชาวบ้านเขา
ไปเดินไปดูตำแหน่งที่พี่จะทำบ้านใหม่ปะ
อ่าไป
วิธีแก้ปัญหาปะพี่เดินไปไม่ต้องปิดปะเดินไปเร็ว
ไปเดินไป
ไปพี่
อ่าฉัน
เดินไปก่อนให้
นะหนูนำก่อนมะ
ให้เขานั่งก่อนให้คนเดินเรื่องนำ
หนูนี่แหละนำก่อนมาตรงไหนได้ที่หรือยังพี่จองหรือยัง
จองแล้วเจ้าของที่ชี้แนวแล้ว
จองที่แล้วเหรอคะ
จะย้ายบ้านแล้ว
โอ้ มาค่ะ เอามาแล้วนี่ส้วมลุงกิม
อ่านี่
ห้องน้ำลุงกิมนะคะ
ค่ะ
ลุงกิมเตรียมทำห้องน้ำ
ก็อันนี้คือห้องน้ำลุงจิมลุงจิมก็จะให้ใช้อยู่
ทำตรงนี้เหรอคะลุงกิมจะทำที่นี่เหรอคะ
ใช่ นี่ก๊อกน้ำเขาก็ติดแล้ว
ตรง ตรงก๊อกน้ำนี่เหรอคะแล้วแนวก๊อกน้ำนี่
แม่ลุงจิมก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ส่วนนั้นก็บ้านโน้น
จะ บ้านโน้นโอเค
อ่า
อันนี้แนวใหม่ของพี่
แล้วนี่ก็ของปลาหอม
ของพี่บ่าวหอมสุริยันนะคะบ้านนี้
ใช่
อืม ต่อไปเป็นแนวของพี่อันนี้ของแม่คำใส
ใช่
อืม
นี่น้ำมันมันไม่หยดแต่ตัวนี้
อืม
ก็ยาไม่ดี
ต่อไปเป็นแนวของ
ก็คือบ่าวหอมเนี่ยต้องขยับมาอยู่ตรงนี้
เหรอคะอืม
ใช่คือเจ้าของที่เขาน่ะบอกว่าให้บ่าวหอมขยับมานี่
อืม
แล้วก็ขยับอันนี้เข้าไป
ค่ะ
ให้มันพ้น ให้มาอยู่ระดับนี้อันนี้ก็ให้คนที่เขามากรีดยางน่ะมากรีดได้
ให้คนสวนยางเขาทำกรีดยางได้สะดวกอืม
เอาเฉพาะในส่วนของเรา
ของพี่บาทเนี่ย ที่ของพี่บาทเนี่ย
ก็อยู่ประมาณนี้
อ๋อ
อยู่ประมาณนี้
ต่อจากพี่บ่าวหอมมา
อยู่นี่
ค่ะ
อยู่นี่ก็สร้างประมาณนี้
ค่ะ
ประมาณประมาณนี้
ค่ะ อืม
ก็แต่แค่น้อยอะเนาะ
ค่ะไม่เอาใหญ่
แค่
เออ
ก็คงจะแค่สองอันสามอันนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ก็มี
ไม่พี่โอเคไหม
ก็โอเคอยู่นะนี่
อ่าพี่นี่
โอเคเนาะ
มา
อืม
การแก้ไขปัญหาก็จะ
มาทำให้แล้วนี่
ก๊อกน้ำเตรียมมาให้แล้วของพี่นั่นนี่
ประมาณนี้
ใช่
ก๊อกน้ำพี่
มาทำเมื่อเช้านี้ตีอันนี้
ค่ะโอเคมีก๊อกน้ำเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้คง
ขอบดีใจด้วยนะคะพี่ฮันนี่
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตามให้กับ
ขอบคุณที่รับชมด้วยกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับกอกสเตชันด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ